สวัสดีค่ะ หมออ้อมนะคะ หมอเป็นหมอ full time นะคะ อยู่ที่โรงพยาบาลสินแพทย์ศรีนครินทร์นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ หมอจะมา แชร์ความรู้ในเรื่องของการช่วยฟื้นคืนชีพแบบพื้นฐานนะคะ หรือพูดง่ายๆก็คือเป็นการเรียน BLS นั่นเองนะคะ หรือที่สั้นง่ายกว่านั้นอีกก็คือการ ซี พี อาร์ ขั้นพื้นฐานนั่นเองนะคะ ก่อนที่จะไปเข้าเนื้อหากันนะคะ หมอก็มีคลิปวิดีโอให้ดูเป็นตัวอย่างด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันได้เลยค่ะ
ก่อน
เข้านะ
ดุก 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 เฮ้ย บูม บูม โทรตามคนช่วยให้หน่อยดิ
โทรเบอร์ฉุกเฉิน แจ้งสถานที่และชื่อผู้แจ้ง เริ่มขั้นตอนการทำ ซี พี อาร์ หนึ่ง เปิดเสื้อผู้ป่วยถึงบริเวณหน้าอกเพื่อเตรียมพร้อมในการทำ ซี พี อาร์ สอง วางส้นมือข้างใดข้างหนึ่งตรงกึ่งกลางหน้าอกในระดับครึ่งล่างกระดูกสันอก สาม นำอีกมือหนึ่งประสานกับมือแรก สี่ โน้มตัวไปข้างหน้า ตรึงข้อศอกให้แขนตรง หัวไหล่อยู่ในแนวตั้งฉากกับลำตัวผู้ป่วย ให้แรงกดอยู่ตรงกึ่งกลางหน้าอกของผู้ป่วย ห้า กดหน้าอกลึก ห้าถึงหก เซนติเมตร โดยนับ หนึ่งถึงสามสิบ
หก เจ็ดยี่แปดยี่เก้าสามสิบ
แล้วเริ่มนับหนึ่งใหม่
หนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดและเก้าและสิบสิบเอ็ด
หก กดหน้าอกด้วยอัตราเร็วหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อนาที
ยี่แปดยี่เก้าสามสิบ
จำนวนห้ารอบ แล้วสลับให้ผู้อื่นกดหน้าอกต่อ จนกว่าผู้ป่วยจะรู้สึกตัว หรือทีมช่วยเหลือมาถึง
ดุก ดุก
ทำ ซี พี อาร์ อย่างถูกวิธี คุณอาจเป็นคนที่ช่วยชีวิต ต่อลมหายใจให้ใครอีกหลายคน